I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่ เอาสาวๆมาส่งเสียงหน่อยเร็ว แม่แก้มเป็นวนและเดินอยู่บนหาดทราย
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่
บอกให้เศร้า ถึงใจเอาอายยกให้ฟรีๆและนาก็คือวิสาก็มี เรียกเพราะว่า I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บอก
หัวใจอายมันเรียกร้อง
ดังทุกข้างในว่าลูกตาดมตาดมตาดมนี่ลูกตาดมตาดมตาดมทุกคนลูกตา นี่ลูก ลูก
นักข้อมา
อะไรนะ
นักข้อมา
นักข้อมาแล้วนักข้อว่าไง
ดมพ่อไงซัด
ทุกท่าน
จริงๆเลยนะเนี่ย
ทุกท่านครับ อ่ะ ถ่ายเลยตั้งกล้องถ่ายน้องแจ๊สเลย
ครับ
ถ่ายเก็บไว้ดูเป็นที่ระลึกครับ เพราะมันอาจจะอยู่กับเราไม่อีกกี่วันครับผม แล้วเขาจะไปไหนเนี่ย
กูอ่ะอาจจะอยู่อีกหลายวันอันนี้กูพูดเลยถ้างานอื่นอ่ะกูอาจจะไม่พูดเต็มที่ แต่สำหรับงานเนี้ยกูจะอยู่อีกหลายวันแต่คนที่มาดูกูเนี่ย ไอสัตว์ราชการเต็มระบบ
เป็นงานเป็นไงไฟอลังการไหม
ไฟที่นี่นะครับสวยตรงการจัดงานแต่ละครั้งเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นองค์กรเล็กองค์กรใหญ่แต่ขอให้ไฟยิ่งใหญ่ไว้ก่อน ไฟที่นี่ผมบอกเลยว่ายิ่งใหญ่จริง
อลังการใช่ไหม
ๆอลังการมาก
ชอบไหม
ชอบมาก
ไม่ต้องห่วงงานมึงใหญ่กว่านี้เยอะ
งานคุณใช่ไหมเนี่ย
กูจะติดตั้งแต่ปากทางมาเลย
โอ้ย กูจัดคนเดียวก็เหงา เอามึงมาอยู่กับกูด้วย โอ้โหอันนี้ไลฟ์สดเต็มข้อเลยถ้ามีคนที่
โอเค Are you ready?
โอเค
วัยรุ่น Are you ready? โอเค Are you ready?
โอเค Are you ready? มาที่นี่รถไม่มีจอด
อะไรนะ
มาที่นี่รถไม่มีจอด
อีกทีนี้
ไอสัตว์มาที่นี่รถแม่งไม่มีจอดเลย ไอ้เหี้ยรถเยอะกว่าแขกอีก
อันนี้งานกระทันหัน
โอ้
โอเค Are you บอลบอลโอเค
วัยรุ่นอยู่ไหนชูมือขึ้น
เชิญต้องรีบจะไม่แจ้ง เธอนั่งรถยนต์แต่ฉันก็นั่งรถเมล์เธอนอนบนเปลแต่ฉันก็นอนพื้นปูนเธอเป็นชาวกรุงที่งามติดตึงดวงตาฉันเป็นชาวนาที่งามตาเหมือนตัวการ์ตูนเธอไกลกว่าฉันจะดินกับฟ้าและโคกับกาไม่เคียงคู่ ไอ้อาร์ต ไอ้อาร์ต เธอเป็นคนสวยแต่ฉันจะเป็นคนโสดเธอสาวร้านดูแพงยังดูแฟชั่น กินมาม่า ยืนดวงตา นาแต่ฉันชอบโรงจำนำเธอเป็นคนดีฉันเป็นคนเลวแต่นั้นคนเลวไม่มีงานทำ ใครมีความสุขชูมือหน่อยนะ ขอเสียงสุภาพสตรีที่ยังไม่มีผัวหน้าตาดีหน่อยเลย หน้าตาดีแบบนี้มาเป็นคนของใจหน่อยได้ป่ะ ได้ป่ะ ไม่ใช่แมงปอโอ้พี่แกะข้างไป บ๊อบบี้หัวอีจูนครับ
มองหน้าเธอแล้วมันสนุกไม่เคยจะทุกข์ที่หัวใจชอบแต่งตัวเสื้อผ้าใหม่ๆแบรนด์เนมก็ใส่ให้เขาตาทำทุกอย่างให้เธอได้ยิ้มแต่ทุกอย่างมันเป็นความจริงเห็นกันจนชินมันเลยมีคนนินทามันก็เลยเป็นข่าวที่คนเขาให้ฉายาไอ้เราก็มีหน้าตาเป็นหนังหน้าบุญข้างกันไม่ว่ามองสาวๆคนไหนเขาก็หันมาสบตาให้แต่ว่าในหัวใจยังไงก็เธอคนเดียว
ฉายาว่า
อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงเพียงแค่ฉันจะได้กับที่สำคัญมันเป็นคู่กันสักทีมาเป็นนางเอกของฉันข้ามราตรีไปด้วยกันจะใกล้กับเธอทุกวันนะเธอนะคนดี ถ้าเธอมาเป็นนายกที่ยกทั้งใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกเว้นให้ใครรู้สึกว่ามนตราเทมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นนายกที่ยกทั้งใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาผลักไสให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า
วัยรุ่นอยู่ไหน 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 วัยรุ่นอยู่ไหน
มันก็เลยเป็นข่าวที่คนเขาให้ฉาย ให้เราก็มีหน้าตาเป็นดังอาวุธข้างกายไม่ว่ามองสาวๆคนไหนเราก็หันมาสบตาให้ตาคนไหนหัวใจยังไงก็เธอคนเดียว อยากจะให้เธอลองให้เธอลองมาเพียงแค่ฉันจะได้ปฏิสัมพันธ์มาเป็นคู่กันในสักทีมาเป็นนางเอกของฉันและข้าพานี้ไปด้วยกันจะแกล้งกับเธอทุกวันนะเธอนะคนดี ถ้าเธอมาเป็นนายกที่ยกทั้งใจให้เลยโอ้แม่คุณนายไม่เคยยกมันให้ใครถูกสะกดมนตราเทมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นนายกที่ยกทั้งใจให้เลยโอ้แม่คุณนายไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาพระใจให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงให้เพียงแค่ฉันจะได้ปฏิสัมพันธ์มาเป็นคู่กันในสักทีมาเป็นนางเอกของฉันและข้ามราตรีไปด้วยกันจะแกล้งกับเธอทุกวันนะเธอนะคนดี ถ้าเธอมาเป็นนายกที่ยกทั้งใจให้เลยโอ้แม่คุณนายไม่เคยยกมันให้ใครถูกสะกดมนตราเทมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นนายกที่ยกทั้งใจให้เลยโอ้แม่คุณนายไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาพลักใจให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า ใครคิดว่าตัวเองอายุเลย30คิดว่าแจ๋วส่งเสียงมาหน่อยแล้ว ถ้าอย่างนั้นแล้วก็แจ๋วแหววต้นหอม ต้นหอม ภาษาอายุควันตา อายุ30
และนี่คือพรีเซนเตอร์จาก KFPKK ขอเสียงคนอีสานหน้าตาดีหน่อยจ้า ไปพบกับน้องหมิวสรุตาทุ่งรุยรายเว้ย